อันนี้คือคางหมึกนะจ๊ะ ไอ้ที่เห็นมันเป็นยี่คือหมักซอสไว้นะคะมาเป็นไร
กระดูกอ่อนเนาะ
จ้ะผลบ้าง
นี่ค่ะ ทีนี้เราจะย่างชิมนะคะตัวย่างก็มีค่ะตัวลาบก็มี เราทำลาบด้วย
สองกิโลไม่ต้องกลัว
คางหมึกค่ะคาง
นี่ของ บริษัทตัว
ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่น้อง น่ะได้เลย เมนูหมึกค่ะเมนูหมึก ค่ะลาบปลาหมึก สามารถจะเอาอาหารทะเลมาเฮ็ดเป็นอาหารอีสานได้ สวัสดีค่ะพบพอกันอีกนะคะ พวกสองปอกับต้อมปอมเฮ็ดตอนมื้อนี้สิมาลาบหมึกด้วยค่ะนี่ค่ะที่ลวกไว้ เราจะลาบหมึกนะคะ ลวกเราลวกไว้แล้ว จะมาหั่นค่ะ เสร็จแล้วคือ สิ่งที่เราจะใส่นะคะมีหอมแดงค่ะ หอมแดง แล้วก็ข้าวคั่วนะคะเนาะเหมือนลาบปกตินั่นแหละค่ะ ข้าวคั่วนะคะ หนึ่งทัพพีไปก่อนน้ำร่อง ขอสะระแหน่หิมะมาด้วย ก็พริกป่นนะคะพริกป่นนี่บ่ค่อยงามเลยค่ะเด้อบ่แม่นพริกป่นนี่พริกป่นมาจากบ้านนอกเลย บ่ค่อยงามแต่ก็รสชาติก็ใช้ได้อยู่ค่ะ แล้วก็ปลาชูปลาชู มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยปลาชู แล้วก็น้ำปลาค่ะ เติมเข้าไป กับมะนาวนะคะ ลาบนี่เฮาสิบ่เน้นเปรี้ยวปานใดเนาะค่ะเนาะบ่แม่นยำเอาแค่นิดๆหน่อยๆมีรสชาติปลาแรมปลาแรมเปรี้ยวนิดๆพอ นะคะ คนคนคน เหมือนลาบงัวนี่แหละค่ะ ก้อยก็คือกันใส่แบบเดียวกันกับลาบเลยค่ะ พริกป่นข้าวคั่ว หอมสะระแหน่ ใส่ต้นหอมเข้าไปเลยนะคะ ชิมกันนะคะเนาะ จักมันสินัวบ่นัว มันสิเป็นจังไดรสชาติ ปลานิดนึง ค่ะพอแล้ว พอแล้วค่ะ แซ่บคือแซ่บอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ
งานนี้ได้ใส่ปลาแดกบ่ครับ
บ่ค่ะบ่ค่ะ มันมันเป็นตำบักหุ่ง
ฮะ
มันเป็นตำบักหุ่ง
<laughs>
ใส่ต้นหอมเข้าไปนะคะ เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็นี่เด้อค่ะเด้อ สะระแหน่หิมะ เอาขึ้นมาดรอป ดรอปความสดไว้เก็บไว้ได้นานค่ะ เพราะว่า มันเก็บยากก็ต้องไป ลวกน้ำร้อนไว้แล้วก็แช่สองฟิตไว้นี่คือผักชีไปเรื่อยนะคะที่เราใส่ หรือหอมปีนั่นแหละค่ะ เอามาลวกแล้วอัดฟิตไว้ ค่ะ นี่ค่ะมีใบเพิ่นเนาะ มาหั่นก้านต้นเพิ่น ย่ามมันถือๆมันหลายเก็บไว้บ่นานเราก็ต้องมาอัดฟิตไว้ตัวนี้คือสะระแหน่นะคะ แล้วก็มาลวกน้ำร้อนไว้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะเก็บ ไว้ในช่องฟิตเหมือนเดิม หอม เหมือนสด รสชาติเหมือนเดิมค่ะไม่เปลี่ยน นางอุทัยเทวีมันไม่เหยียบขาโต๊ะใจเออ อืม เสร็จแล้วนะคะ ลาบปลาหมึกค่ะ หน้าตาเพิ่นเป็นจังซี่ล่ะค่ะ เสร็จแล้วค่ะลาบปลาหมึก สามารถจะเอาอาหารทะเลมาเฮ็ดเป็นอาหารอีสานได้ เฮ็ดได้กินได้กินได้อีหลีค่ะแซ่บนำ ฮักกดไลค์ใช่กดแชร์ฮักข่อยนำแน่ฮักกด Subscribe ด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ครัวต้อมปอมเฮ็ดแล้วก็ครัวสองปอด้วยค่ะเด้อ จะได้มีคลิปใหม่ให้พี่น้องได้เบิ่ง มีคลิปแปลกๆมีคลิปหลุดๆตลกก็มีค่ะ บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ